หะมหาชนวน
อา ครับ
ก็คือว่าด้วยเรื่องการตั้งต้นจากชนวนมวลสารเหมือนหลังเตารีดเนี่ย
อือฮึ
จริงๆถ้าจะเรียกมันให้เต็มสูบก็คือเนื้อนวโลหะมหาชนวน
อือฮึ
แต่คำว่ามหาชนวนถ้าพูดไปในวันนี้งง
อืม
เพราะพี่อนุชาเนี่ยเป็นสื่อ
ครับ
ที่ทำพระแล้วจะบอกว่าเนื้อโลหะก็จะรู้จักเลย
อืม
แต่ถ้าบอกเนื้อโลหะมหาชนวนเนี่ย
ครับ อืม
งงละ
อืม
อะไรคือแล้วนวโลหะมหาชนวนมันก็คือ9อย่างนี่แหละแต่ไอ้9อย่างที่ว่าเนี่ยมันมาจากมวลสารทั้งหมด
ครับ อืม
ชนวนมวลสารทั้งหมดก็เลยเรียกมันว่ามหาชนวนถ้าพระผมนะแต่อันนี้ก็ไม่ต่างเรียกกันได้ว่านวโลหะมหาชนวนเหมือนกันแต่เรียกเป็นนวโลหะกับดำ
อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็คือเหมือนกัน
อือฮึ
ส่วนเนื้อเมฆสิทธิ์ที่ผมได้ทำเนี่ย
ครับ
ผมจะทำแค่เนื้อนวโลหะกับดำเพราะถือว่า
อืม
ความเก๋าเกมในการสร้างพระ
ครับ
เนื้อนวะทำกับดำได้ยากมากถ้าไม่ใส่ทองคำรวยไม่พอทำไม่ได้เพราะทองคำปัจจุบันนี้แพงมาก
อืม ครับ อืม
แพงมากเมื่อวานซื้อทองโลถึง3 ล้านกว่า
อืม
ก็คือแพงมาก
ครับ
วิธีการผสมก็คือเนื้อนวโลหะ
อืม
ผสมทุกอย่างรวมกันแล้ว
ครับ
ผสมทุกอย่างรวมกันแล้วเนี่ย
อืม
50 กิโลทองคำ1 โล
ครับ
เท่ากับว่าต้นทุนอ่ะโลหะ60
อืม
กิโล
อือฮึ
โลหะ51 กิโลอ่ะ
ครับ
3 ล้าน
อืม
จะสร้างพระได้กี่องค์พระกิ่งวัดสุทัศน์เลยราคาแพง
นั่น โอ
นี่คือ้ที่มาของเนื้อนวโลหะกับดำแต่ของเราไม่ได้ใส่ทองกันถึงค่าโหดขนาดนั้น
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าชนวนมวลสารเราอ่ะมันมีส่วนผสมทองมาเป็นบางส่วนแล้ว
ครับ
มันเลยไม่จำเป็นต้องใส่ทองลงไปมากเช่น
ครับ
เรามีขันสำริดบ้านบุที่เขาผสมทองลงไป
ครับ
เรามีช้อนสำริดชมพู
อืม
เป็นช้อนโบราณที่เขาทำขึ้นมาเขาผสมทองลงไป
ครับ
มันก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องไปใส่ทองมากอันนี้สอนทำพระเลยเนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องไปใส่ทองมากก็ได้เนื้อนวโลหะกับดำที่สวยแต่ยังไงก็ต้องใส่ลงไปเพราะถ้าเราไม่ใส่เนี่ยทองมันเหมือนเป็นตัวประสานนวโลหะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไม่กลืนกัน
อ๋อ โอ
นี่คือวิธีที่ผมทำนะเนื้อหนึ่งอีกเนื้อหนึ่งคือเมฆสิทธิ์
้ อืม อืม อืม
เมฆสิทธิ์เนี่ยผมเนี่ยพระผมทุกวันนี้ผมทำเนื้อเมฆสิทธิ์หมด
อืม
เหตุผลเพราะผมเนี่ยได้ประสบการณ์ส่วนตัวมาแล้ว
อืม อืม
ปกติก่อนหน้านี้คือเนื้อเมฆสิทธิ์จะอยู่กับวัดอนง
ครับ
เขาจะทำลูกอมวัดอนงปิดตาวัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับ
ที่คนมักเอาไปชอบใส่กับราหูหลวงพ่อน้อย
อือฮึ
พอคู่กันเกี่ยวกับเรื่องแบบ หนุนดวงราหูที่แก้ดวงเสริมดวงแล้วก็ลูกอมเมฆสิทธิ์ที่หนุนดวง
ครับ ครับ
แต่กรรมวิธีในการทำเมฆสิทธิ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ปกติ ตามตำราเนี่ยไม่มีแล้ว ผมกล้าท้าเลยใครบอกทำแล้วไปให้ช่างแกะด้านที่ผ่าเนี่ยเป็นปิดตา
อืม อืม อืม
ด้านหลังเป็นเบี้ยเหมือนเดิม
อืม
เอามาขายเป็นพระปิดตาได้องค์ละล้านกว่า
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าถ้าพระ เนื้อเมฆสิทธิ์โบราณว่านงอ่ะ มันสามารถผ่าแล้วแกะได้
อืม
แต่เมฆสิทธิ์ทุกวันนี้ที่ขายกันโลละ 2,500 น่ะ
ครับ
โลละ 2,500 นะมีขาย
อืม
แต่หล่นแล้วแตกมันเป็นเมฆสิทธิ์ที่เกิดจาก
อืม
ออกไซด์ของเนื้อโลหะที่มันกัดแล้วเขียว
โอ
มันไม่เหมือนกับเมฆสิทธิ์ผม
้ อืมฮึ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เมฆสิทธิ์วิชานี้ที่สามารถมีพุทธคุณในตัวเรื่องหนุนดวง
อืม
เหตุผลที่ผมทำพระเนี่ยทุกคนปัจจุบันเนี่ย พระเครื่องที่แขวนเนี่ยเน้นหนุนดวงเสริมโชคลาภอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าไม่มีอะไรชนะเนื้อเมฆสิทธิ์ ผมก็เลยตัดสินใจทำเลขใต้ฐานเนี่ย
อืม เนื้อเดียวเลย
เรื่องเนื้อเดียวเลย
เนื้อเมฆสิทธิ์เลย
เนื้อนวะผมก็ไม่ทำทำเนื้อเมฆสิทธิ์เลย
อ่า อ่าฮะฮะ
เนื้อเดียว
ฮะ ก็มีความแตกต่างกันทั้งสามนะทั้งสามพิมพ์เนี่ยนะฮะก็พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็จะมีสองเนื้อนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นว่าเขาเนื้ออะไรนะ นะ
น้ำเลิก
เห็นว่าเป็นเนื้อชิน
เนื้อชิน
เนื้อชิน
นะ
อันนั้นมีน้อย
อ่าเขาบอกว่าชิ้นเก่าเหรอหรืออะไร
มีนะ ใช่
ชิ้นเก่าที่เราเปิดจองรอบแรก
ใช่เป็นเนื้อชิ้นเก่า
อ่าฮะอ่าอ่า
เขาไม่เข้าใจว่าเป็นเนื้อไหนก็คืออันนี้ไงสี
เป็นเนื้อชิ้นเก่า
อ่า
เหลืองนี่
ใช่เนื้อนี้แหละ
นะเนื้อนี้นะเนื้อชินสังขวานอน
เนื้อชินสังขวานอน
ใช่
นะเนื้อนี้นะครับ
คือเขาดูไม่เป็น
อ่า
เขาก็เลยถามมาว่า
เขาถามมาเมื่อกี้นี้เขาถาม
อ๋อ
ในนี้ว่า
มา เขาบอกว่า
ก็เนี่ยถ้ามีผิวประหลอดทองเนี่ยใช่
เออ
มันจะเนื้อเดียวสงสัยวันหน้าผมต้องเอาพาผมให้ดูแล้ว ไอ้
<laughs>
พระกุวราชบูรณะอยุธยาที่เป็นผิวประหลอดทอง
อ่าฮะฮะ
อ่ะเอาพระมาเทียบให้ดู
อืม อืม
พระกุวราชบูรณะ
อ่าฮะ
ถ้ามันเป็น YouTube ก็หาประกอบใส่เข้าไปนะที่มันเป็นผิวขาวประหลอดทองอ่ะ
อืม ครับ
ก็คือถ้ามันไม่ใช่กุนั้นนะมันหล่อไม่ได้เนื้อนี้ทุกวันนี้ผิวนี้ทำใหม่ไม่ได้
อืม อืม
มันต้องไปเอาชิ้นรุ่นนู้นมาหล่ออย่างเดียวซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว
ครับ อืม
ปัจจุบันไม่มีแล้ว
อ่าฮะนี่นะนอกจากที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะก็ยังมีลักษณะเป็นแบบช่อ
ใช่
นะช่ออันเนี้ย หมูอาจารย์แขก เป็นอย่างนี้เลย
ใช่อย่างนี้เลย
นี่นะช่ออย่างนี้เลย
แต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะอันนี้หล่อมาปุ๊บก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดช่อนะ
อันเนี้ย เออ ยังไม่เกี่ยวอะไรโอ้
ขอบอะไรเนื้อเกินยังก็เหมือนเดิมหมด
อ๋อ
เพราะไอ้พระเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาตัดช่อมาแล้วมาเก็บรายละเอียด
ครับ เก็บรายละเอียดนี่เป็นอย่างนี้
ใช่ เก็บไปอย่างนี้เนี่ยบางองค์ก็จะมีเนื้อเกินข้างหลังแบบนี้เนี่ย
นี่ นะ ครับนะ
บางองค์ก็จะมีเนื้อเกินข้างหลัง
อืม
เนี่ยอย่างนี้ เห็นไหม
อืม
เนี่ยบางองค์ก็จะมีเนื้อเกินข้างหลังแบบนี้
อันเนี้ยเขาเรียกว่า
ทุกคนนะเนี่ย
นี่งานหล่อ
งานหล่อจริงจะเป็นแบบนี้
หล่อจริง
แล้วก็ถึงค่อยมาแต่งทีละองค์
อ่าอืมนะ
ทีละองค์ให้เป็นแบบนั้น
นี่นะหล่อมาจะเป็นช่อคือหล่อเดี่ยวได้ไหม
หล่อเดียวก็ได้
เออ
หล่อเดียวก็ได้แต่เขาจะไม่นิยมหล่อเดียว
เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นช่อแล้วมาตัดเอา
เป็นช่อเป็นช่อ
มาตัดแล้วก็มาแต่ง
เหตุผลก็คือที่เขาหล่อเป็นช่อมากมากกว่าหล่อเดียวเนี่ย
ครับ
ถึงหล่อเป็นช่อบางทีก็มีเสียหาย
อืม
จะหล่อสมบูรณ์เลยยากยิ่งหล่อเดียวยิ่งเสียหายง่ายกว่า
อ๋อ
คนโบราณเขาก็เลยเลือกหล่อเป็นช่อ
อ่าฮะอ๋อ
เราเลือกหล่อเป็นช่อ
อ๋อ
นี่คือ
อาจารย์
ผมเคยถามอาจารย์ผมหลายคนนะว่า
ครับ
พระเนี่ย
อืม
หล่อองค์เดียวกับหล่อเป็นช่อต่างไหมในเรื่องของพุทธคุณ
อ่า เออ อ่า
แล้วแกก็มองหน้าผม แกถามว่าอยากรู้จริงเหรออยากรู้จริงถ้ามึงหล่อองค์เดียวต้นทุนแพงถ้ามึงหล่อเป็นช่อต้นทุนถูกแกว่าไง
อืม นั่นคือเหตุผล
แล้วผมถามว่าแล้วมัน
<laughs>
มีไหมมันต้องลงโสรสมงคล16
เออ
18โน่นนี่นั่น
เออเออ
มึงก็ได้แต่นึกเอาเขาว่าไงนะ
อ๋อ
คือนี่ผมมนุษย์ตรงๆแค่ไหนแกบอกมึงก็ได้แต่นึกเอาเลย
เออเออ เออ
ยังไงก็ได้แต่เวลาเขาหล่อเป็นช่อเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ่า
ก็ยังแบบนี้เลย
ยังก็มีที่เสีย
เสียมีเสียทุกช่อแหละจะหาช่อสมบูรณ์ดีๆยาก
เออ เอออ๋อ ฮะฮะนี่นะอันนี้นะก็นี่ออกมาอย่างนี้
แต่เดี๋ยวก่อนนะเห็นไหมเหมือนทีวีไดเรกเลยนะ
อืม
แค่เนี่ย
<laughs> เออ
ผมจะบอกความลับของพระช่อให้
อ่า
เราจะเห็นว่าพระกิ่งวัดสุทัศน์สังฆราชแพรจะเทเป็นช่อ
ครับ อือฮึ
เนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆย้อนแย้งนะแต่มันไม่ได้ย้อนแย้ง
ครับ อืม
แต่สังฆราชแพรคนหล่อพระสไตล์นี้คือสังฆราชแพรคนแรกแต่กิ่งจะเป็นพระกิ่งมีก้างปลา
อืม ครับ
เป็นช่อก้างปลา
อืม
ถ้าอันไหนเป็นช่อสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วบูรพาจารย์โบราณจะเก็บไว้
อือฮึ
เพราะถือว่าอะไร
อืม อืม
เพราะถือว่าทางน้ำที่วิ่งไหลมาง่ายเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันก็ไหลมาเป็นสายน้ำแบบไม่ขาดสาย
อืม
อะไรที่เป็นช่อสมบูรณ์ ครูบาอาจารย์โบราณ
ครับ
จะไม่ตัดเขาจะเก็บเป็นช่อไว้เขาถือว่าเป็นของแปลกที่ทำได้ยาก
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็จะบูชาทั้งช่อ
เขา บูชาทั้งช่อ
เราก็เลยจะเห็นพระช่อในโบราณโบราณมีให้บูชา
อ่า อ่าฮะ
และจะสวยงามแต่เรื่องนี้ไม่เคยมีใครมาพูด
อ๋อฮะ อ๋อ
จริงๆมีนะเป็นการบูชาทั้งช่อ
อ๋อ
เขาเชื่อว่าถ้าเราได้พระที่หล่อโบราณ
อืม
หล่อโบราณแบบสวยงาม
อืม
ไม่หักไม่ทะลุอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วเราได้เอามาบูชาเนี่ยเขาเชื่อว่าชีวิตเราจะไม่มีจุดด่างพร้อย
อืม
พวกเงินทองลาภยศจะไหลมาแบบไม่ขาดสาย
ครับ
นี่คือความเชื่อของช่างหล่อ
อืม
ช่างหล่อเนี่ยถ้าเจอพระที่หล่อเป็นช่อนะส่วนใหญ่ช่างหล่อจะเก็บไว้
ครับ ครับ
แล้วก็จะบอกอาจารย์ทุกคนว่าทำได้ยากสมัยก่อน
อืม ครับ
พระหล่อเป็นช่อนะ
อืม
พระหล่อเป็นช่อยุคแรก ที่อาจารย์ผมพูดนะที่อาจารย์ผมพูดแล้วก็จากที่ผมตามดูอันนี้คนไม่ค่อยรู้นะนี่ครั้งแรกเลยผมท้าเลย
ครับ ครับ
เรื่องนี้ไม่มีในอินเทอร์เน็ตวันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจากอาจารย์แขกเรียนไสยศาสตร์
อืม ครับ
ผมถามอาจารย์ผมพระประหลัดใบ
ครับ
วัดกลางบางแก้ว
อืม
พระครูพระประหลัดใบที่ทำเบี้ยแก้น่ะ
อ่าฮะ
ถ้ามีอาจารย์เจียกับพระประหลัดใบแต่พระประหลัดใบอาจารย์ผมเนี่ยอยู่ตั้งแต่ยุคสมัยบูเพิ่มเลย
อ่า อ๋อ อ๋อ
แกบอกว่าพระช่อของหลวงพ่อบุญครั้งแรกอ่ะคือพระพิมพ์ขี้นกเป้า
ครับ อืม
เนื้อสไตล์แบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็อยู่เป็นช่อสมบูรณ์แค่2ช่อ
อืม
แล้วหลวงปู่บุญอ่ะ ก็ช่างเนี่ยให้ช่างเก็บไว้
อืม
แล้วก็ให้คนเอาไปบูชาแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองมาก
ครับ
ตั้งแต่นั้นน่ะอาจารย์น่ะพยายามจะหล่อพระเนื้อขี้นกเป้าเป็นช่อแต่ทั้งชีวิตท่านไม่ได้สักช่อเลย
ครับ ทำไม
แกบอกว่ามันยากมาก
โอ้
มันยากมากแล้วแกเป็นคนโบราณก็คือแกทำทุกอย่างแบบโบราณหมด
ครับ อืม ครับ
อันเนื้อขี้นกเป้าก็คือคล้ายๆเนื้อเนี่ยนะเนื้อขี้นกเป้าคล้ายๆกัน
อืม อ๋อ
มันจะเป็นเนื้อที่ เนื้อโลหะที่มีประหลอดหนักๆคล้ายๆกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระที่หล่อเป็นช่อโดยสมบูรณ์ดีๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเอามาตั้งบูชาไว้ในบ้านหรือมีไว้บูชาในบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเงินทองลาภยศไหลมาไม่ขาดสาย
อ๋อเป็นแบบช่อเนี่ยนะ
ใช่ตัวผมเองผมก็มีนะแต่ผมไม่เคยบอกใคร
อืม เอาแล้ว โอ้แล้ว
แม้กระทั่งของพ่อป่องปี6อายุ69แกหล่อเป็นช่อ
อืม
ผมบังคับบีบคอเลยบอกต้องเอาให้ผมให้ได้หนึ่งช่อแล้วก็ผมก็เก็บไว้
โอ้
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าผมมีนะ
โอ
เพราะเราก็ไม่เคยมาพูดกันเพราะผมเชื่อว่าเนี่ยเงินทองลาภยศอะไรที่มันจะมาไม่ขาดสายเลยแล้วผมถือว่าผมเป็นลูกศิษย์เป็นลูกเป็นผมนับถือแกเป็นพ่อด้วย
้ โอ้ อืม
เวลาผมถ่ายทอดรับถ่ายทอดจากแกมาผมเชื่อว่าผมจะได้มาเต็มๆอะไรเงี้ย
โอ้เขาก็บูชากันแบบช่อแบบนี้แต่แล้ว
แต่จะหาสมบูรณ์ยาก
อ๋อ
มันจะหาสมบูรณ์เลยเนี่ยยากยากนะยากมาก
อืมยากยาก
โดยเฉพาะเป็นเนื้อเนี่ยยาก
อืมอืม
เป็นเนื้อเนี่ยยากถ้าเป็นเนื้อโลหะแข็งๆแบบเนี้ยง่าย
อ่าอ่า
ถ้าหล่อรุ่นใหม่ดีๆเนี่ยแต่คำว่าง่ายก็คือหล่อร้อยช่อเนี่ย
อ่า อ๋อ
เสียประมาณ60
อืม
สมบูรณ์จริงๆอ่ะ สมบูรณ์อ่ะ40แต่ถ้าจะเอาสมบูรณ์ทุกเม็ดผมว่าไม่เกิน3ช่อจาก100
อย่างนี้คนที่เขาบูชาเป็นช่อเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับในความ เป็นปกติของพระที่มันอาจจะมีบางองค์
ไม่ได้เลย
ฮะ
ถ้าจริงๆถ้าเราจะทำบูชาเป็นช่อนะ
อืม
ต้องตรวจทุกองค์เลยห้ามมีรูห้ามทะลุอาจารย์พระประหลัดใบเดียบอกเลยว่าพระเนี่ย
อืม
ถ้าจะบูชาเป็นช่อต้องห้ามทะลุ
อืม
ลำดับที่หนึ่งนะต้องห้ามทะลุสอง ปากถ้าเป็นพระที่มีปากปากต้องติดชัด
อืม
เพราะว่าเราใช้ปากในการทำมาหากินใช้ตาในดูตาปากต้องติดชัด
อ๋อ
ถ้าตาปากไม่ชัด
อืม
แล้วก็ทะลุ
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
มีแค่องค์ใดองค์หนึ่งในช่อเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว
อ๋ออย่างนั้นก็ต้อง
โคตรยาก <laughs> ยากมาก
อื ม อ่า
โคตรยากนะโคตรยากถึงยากโคตรโคตรบอกเลย
ครับ อืมฮะฮะฮะ
ถึงจะทำได้
อืม อ๋อนะแล้วช่อเนี่ยเขาจำเป็นไหมว่า เพราะว่าในส่วนของคนไทยบางทีต้องสองนะวางคู่แบบแจกันอะไรพวกเนี้ย
ทีแรกผมก็จะไม่บอกนะเพราะทำยากของพ่อป๋อมก็มีสององค์สองช่อ
เหรอ
มันก็เป็นเหมือนดอกไม้ที่เราบูชาพระ
อ่าอ่าอา
เหมือนกัน
อ๋อถ้าได้คู่เนี่ยจะโอเคกว่าแต่เดี่ยวก็ได้
แต่เดี๋ยวก็หายากนะจะไปเอา
<laughs> แค่เดี่ยวก็ลำบากนะถ้าได้สองนี่ก็โอเคใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็ลำบากนะ ยิ่งดี
อ๋อประมาณนั้นไอ้รุ่นนี้เนี่ยเห็นอาจารย์แขกบอกว่าจะให้แฟนรายการได้บูชาเป็นช่อด้วยเหรอ
ยิ่งดียิ่งดี นี่เห็นไหมความรักสวรรค์ไม่ทันไรเลย
อ่า
ไม่ทันไรเลยดูเห็นไหม
เขาไม่ให้พูดนะเนี่ยความลับสวรรค์เออ
เอาล่ะโอ้งั้นเอาไว้ก่อน
เปิดมาขนาดนี้แล้ว
เออ คือจริงๆเนี่ยที่เอามาไปช่วยดูเนี่ย
เออ อืม
คือการจะพูดเป็นเรื่องการนะเนี่ยพี่อนุชาว่า
เออ เออ
อนุชารู้โลกรู้นะทุกคนนะเป็กกี้นะอนุชารู้โลกรู้วะ
ใช่
เออ ไม่ได้เลยเนี่ย
เออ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 
จริงๆมันมี
มันมีใช่ไหม เหรอ
ผมบังคับช่างว่า
อืม
ทำยังไงก็ได้ช่างต้องหล่อให้ได้
อืม